OPC คืออะไรและมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้างวันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น Grape Seed Extract เป็นสารสกัดที่อุดมไปด้วยพฤกษเคมีจากธรรมชาติ OPC เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ มีประสิทธิภาพต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่าตัวอื่นๆ โดยมีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และมีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า จึงได้รับขนานนามว่าเป็น super antioxidant สามารถจับกับอนุมูลอิสระได้ดี และต้านอนุมูลอิสระได้ทุกรูปแบบและจำนวนมาก OPC ช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยชะลอไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยและแห้งกร้าน ด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง และลดกระบวนการสร้างเซลล์เม็ดสีที่ผิดปกตินะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ OPC ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ ด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นสามารถผ่านแนวกั้นสมองได้ จึงป้องกันไม่ให้สมองเสียหายจากอนุมูลอิสระ คุณสมบัติเด่นนี้จึงทำให้ OPC เป็น antioxidant ที่ต่างจากชนิดอื่นๆ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด หลอดเลือดขอด เพิ่มความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด บรรเทาอาการมือและเท้าชา ชะลอความเสื่อมของโรคจอประสาทตา และต้อกระจก พร้อมยังเสริมสร้างการทำงานของคอลลาเจนและกลูตาไทโอนอีกด้วย OPC เป็นสารที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ จึงต้องนำเข้าด้วยการกินเข้าไปเท่านั้น ข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์หมอมวลชน